รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยกรณีสูตรที่เราใช้วิจัยมาแล้วใช้กับผู้มีปัญหาเบาหวาน เราก็ต้องลดสาร3ตัวที่เป็นปัญหาของเบาหวานนั้นสารที่เป็นเจ้าปัญหาของเบาหวานไม่ว่าประเพทที่1น่ปอร์เพทที่2มันลดลงไปเพราะแน่นอนนะอาการเบาหวานของเราที่มีน้ำตาลสูงมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเราก็ต้องไปส,สร้างเม็ดเลือดขาวให้จัดการกับเซลล์ไปปกติก็คือเซลเล์เม็ดแล้วมันก็จะไม่จัดการกับเซลล์อื่นอันนี้ค,คือกระบวนการธรรมชาติ ก <c oughs> ระบวนการธรรมชาติที่ที่ร่างกายของเราจัดการกับกับมะเร็งนะะ <c oughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับปลากับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะเรื่องราวในวันนี้ก็เช่นเคยคะ่ะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะที่คิดค้น สารสกัดจากธรรมชาติ5ชนิดนะคะก็มีฝรั่งถั่วเหลืองงาดำใบบวบกแล้วก็มังคุดนะคะซึ่งเราจะอยู่ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ยานะคะเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามชมกันได้ในช่วงหน้าเลยค่ะ ตอนนี้ปลานั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตรานะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation b e บนะคะแล้วก็เป็นประธานกรรมการและกรรมการบริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอจำกัดมหาชนหรือว่าแอปโกนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ,คะก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ถึงโรคเบาหวานนะคะอาจารย์ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีคนที่เป็นโรคนี้แล้วก็ เลือกที่จะรักษาด้วยการทานยาเบาหวานซึ่งจริงๆก็ไม่ไม่ได้เรียกว่าเลือกเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีวิธีอื่นใช่ไหมคะอาจารย์รนอกจากการทานยาเป็นประจำทุกวันอย่างเงี้ยคะ่ะซึ่งอยากจะถามอาจารย์ว่าในระยะยาวมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะก่อนที่ตอบปัญหาตรงนั้นผมก็อยากจะบอกว่าเบาหวานก็เป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิองไม่เลือดขาวของเราหลังสารป้องกันตัวเองมากเกินไปก็ทําให้เกิด การโจมตีตัวเราเองนะครับ,รบสารที่ไม่เลือดขาวหลั่งออกมาเนี่ยก็มีสารสารตัวนะที่ทำให้เกิดการเบารรหวานไม่ว่าประเภทที่หหรือประเภทที่2วิธีการที่พวกเราดูแลอาการเบาหวานปัจจุบันก็คือไปลดน้ําตาลนะลดน้ําตาลในเลือดซึ่งมันก็ลดได้แต่เราก็พบว่ามันจะต้องเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีวิธีการใหม่ที่จะทําตรงนั้นได้ คณะนักวิจัยของเราก็หวังที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลเพื่อให้เป็นมิติใหม่ของการด,ดูแลสุขภาพแล้วเราสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างไรเราสร้างภูมิคุ้มกันโดยให้กินอาหารเข้าไปแล้วก็คอยปรับร่างกายให้มีเม็ดเลือดขาวที่ทํางานกลับสู่สภาพปกติอะไรที่ทปนความมากไปหลังสารมากเกินไปก็หลังสารแน่น้อยลงเ,เมื่อหลังสารให้น้อยลงอาการแพ้ภูมิตัวเองก็จะลดลง t n f Alpha i n t e r f e r o n g a m m แแล้วก็ i n t e r อ e ์วินเซเนะครับสาร3ตัวนี้เมื่อมากเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดทั้งเบาหวานประเภทที่1และประเภทที่2สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเข้าไปโจมตีตับอ่อนซึ่งเป็นบริเวณที่มีเบต้าเซลล์ซึ่งหลั่งสารอินซูลินอยู่เวลาตับอ่อนถูกโจมตีเบต้าเซลล์ถูกโจมตีการหลั่งสารอินซูลินมันก็น้อยลง น้ําตาลก็อยู่ในเลือดสูงขึ้นก็เกิดอาการเบาหวานนะครับในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะมีอินซูลินอยู่มากพอ,อสามารถที่จะพาน้ําตาลไปเลี้ยงส่วนต่างๆร่างกายอยู่มากแล้วแต่ถ้าหากเกิดก,การดื้อต่ออินซูลินขึ้นมาอินซูลินก็ทําหน้าที่ไม่ได้ก็เกิดเป็นเบาหวานเหมือนกันน้ําตาลก็ในเลือดก็สูงเบาหวานประเภทนี้เรียกว่าเบาหว,วานประเภทที่สองเบาหวานประเภททสองเนี่ยเรา ลดลงมาได้ทันทีแต่หากเราลดสาร2ตัวที่มีปัญหาตรงนั้นก็คือ t ทนซ์เปลฟาและอินเทอร์ฟอนแกรมาลดลงมาปับ๊บค่ะการดื้อต่ออินซูลินก็จะหายไปนะครับแต่ตัวที่3ที่เรายังไม่พูดถึงคือ i n t e r อร์พิน1ิสารอินเทอร์พินิคือสารที่เม็ดเลือดขาว TH17 ไเม็ดเลือดขาว t h เฮลเพอรหลังออกมาหลังออกมาแล้วก็ทําให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง ในส่วนที่ไม่ดีก็คือทําให้เกิดการแพ้ภูมิเด็เมื่อมีการหลั่งเยอะเกินไปผมขอเน้นตรงนี้อีกนิดหนึ่งสิ่งที่เราทํางานวิจัยที่เราทำเราก็หวังว่าจะให้เกิดสูตรอาหารที่เข้าไปในร่างกายแล้วปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายของเราก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองเราไม่ได้บอกว่าเป็นยานะฮะ,ะเราก็เพียงบอกว่าให้ร่างกายควบคุมตัวเองกับสู่ส,ภา,สภาพปกติได้นะครับ กรณีสูตรที่เราใช้วิจัยมาแล้วใช้กับผู้มีปัญหาเบาหวานเราก็ต้องลดสาร3ตัวที่เป็นปัญหาของเบาหวานนั้นนะก็คือเทียร์ pha, นะิฟแอลฟาแล้วก็อินเทอร์ฟอนแกมมาแล้วก็อินเทอร์สิบเจในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสารสาตัวนี้จะสูงเราใช้ใช้สิ่งที่เราวิจัยขึ้นมานะซึ่งแทนด้วยสีน้ำเงินสีฟ้าเข้มนี่นะครับถากมันไม่ได้ทำอะไร มันก็ควรจะหลังสารร่างกายควรจะหลังสารสามตัวนี้เท่ากัน,กนแต่ปรากฏว่าจากการวัดดูของอาสาสมัครชุดนี้หลังจาก15วันมันหลัง<ม>่งลงมาเหลือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหมายก็มาลดไปหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวที่สองมันลดเหลือหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ลดไปสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตัวที่สามมันลดไปห้าส<ม>ิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสารที่เป็นเจ้าปัญหาของเบาหวานไม่ว่าประเภทที่หนึ่งประเภทที่สอง มันลดลงไปเพราะแน่นอนนะอาการเบาหวานของเรานะที่มีน้ำตาลสูงมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเป็นอาการที่เราใช้ภูมิคุ้มกันในคนที่มีปัญหานะที่มีภูมิคุ้มกันเยอะไปทําให้เกิดการแพร่ภูมิตัวเองกับสู่สภาพภูมิสมดุลแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองพอเราไม่ได้ใช้ยาเราใช้อาหารซึ่งทําจากมังคุดกระดมถั่วเหลืองฝรงั่งบุบบก แต่ละตัวก็ไม่เคยมีปัญหาใดๆนะครับหลายหคนจะพูดว่าของเราก็ไม่มีงาดําอยู่นะปัจจุบันเนี้ยงาดาเริ่มจะมีการพูดกันฟอกต่อๆกันแล้วจริงๆก็จะอยู่ในในเว็บไซต์ของสสสนะเขาบอกว่างาดำเนี่ยถ้าใช้ไม่ควบคุมเนี่ยจะมีปัญหาอาจจะทําให้เกิดมะเร็งที่ที่ลำไส้ใหญ่ได้นะฮะลองไปดูที่สสสนะครับเราทราบเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอางาดำมาใช้ เรากำจัดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากตรงนั้นสารที่จะทาให้เกิดตรงนั้นเราทําลายมาแล้วคือเราเลือกแต่ส่วนที่มันมีประโยชน์ใช่ออมครับม,มันจะติดมาด้วยแต่ว่าเราทําลายไอ้ส่วนที่มีปัญหาไปแล้วนะครับ,รบแล้วเราก็ใช้แต่น้อยเพื่อไปเสริมกับไอ้สิ่งที่ทวนอื่นที่เราควบคุมเขา้เขาไปเสริมด้วยกันนะครับผลข,ข้างเคียงจากงานดําแม้ว่าจะระยะยาวในสู่ของเราไม่มากแล้วก็ควบคุมได้ไม่มีผลข้างเคียงตรงนั้นคนที่เข้ามาก็พบว่า หนึ่งเขากลัวว่ามันจะสะสม,มยามันจะสะสมสะสมที่ตับแล้วก็เมื่อมันในสุดมันต้องถูกทำลายที่ไตตับก็ทำงานหนักไตก็ทำงานมากพอไตทำตับทำงานหนักมากๆก็เกิดตับเสื่อมไ<ม>ตก็เกิดภาวะไตวายพอไตวายก็ยาะะตายวายตายวายับแล้วคนที่เป็นเบาหวานไม่ตายจากเบาหวานเพราะหวานตายนะก็เกิดจากภาวะไตที่วายนั่นเองหรือเกิดจาก,กโรคหัวใจนะครับ ต้องการที่จะมีทางเลือกใหม่เราก็แนะนําว่าใช้คู่กันไปก่อนนะครับพ่ออย่าไปหยุดทันทีเพราะหยุดทันทีน้ําตาลอาจจะอาจจะเพิ่มขึ้นบันทีก็ได้ก็อันตรายอยู่นะครับใช้คู่กันไปแล้วค่อยๆปรับนะฮะเมื่อน้ําตาลลดลงไปแล้วซึ่งจากการวัดด้วยตัวเราเองหรือที่หมอเขาบอกนะครับเราก็ปรับขนาดการใช้ของอยาก็ได้นะครับเมืม่อเราควบคุมได้ระดับหนึ่งสิ่งที่เราควรจะทําก็คือลดขนาดการใช้ลงน,นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนที่สามารถที่จะใช้ปิดบวันของเราอย่างเดียวดูแลอาการเบาหวานแล้วก็แล้วก็ลดขนาดการใช้ลงเรื่อยเมื่อถึงจุดที่เขารู้ว่าเขาควบคุมได้แล้วนะครับสาเหตุที่แผลไม่ค่อยหายเพราะมีการติดเชื้อนะครับเชื้อโรคเนี่ยมันชอบหวานในเม็ดนเลือดของเรามันหวานเชื้อมันเจริญเร็วเพราะ,ะฉะนั้นมันไม่หายง่ายๆ แล้วปัจจุบันเนี่ยถ้ามันอยู่ยาวแล้วเราใช้ยาแล้วไม่หายมันก็เกิดการดื้อยาด้วยเมื่อดื้อยาแล้วมันไม่ตายง่ายๆมันก็มันก็ลามไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทําก็คือว่าหนึ่งจัดการกับเชื้อที่ดื้อยาตรงนี้แล้วสองถึงลดบบกลดน้ำตาลออกมาซึ่งตรงนี้เราต้องทําคู่กับผู้กับแพทย์ที่เราดูแลตรงนี้แต่มีวิธีการปรับเหมือนกับว่าช่วยกันดูแลได้ก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมคะหลักการคือ ไอ้เชื้อที่ดูอยาใัจัดการก่อน<ม>แล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูแลเบาหวานทีหลัง<ม>อันนี้มันจะลึกเกินไป<ม>แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกๆกรายเนี่ยจะต้องเข้ามาหาเราะนะนะถ้าหากว่าสามารถหายได้ด้วยวิธีอื่น<ม>ก็ก็ดีนะครับแต่คําถามก็คือม,มันทําไมมันถึงหายยากก็เพราะว่าในสภาวะที่มีน้ําตาลสูงเนี่ยเชื้อมันจเจริญเร็ว<ม>ครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่กําลังชมอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานอยู่ในขณะนี้นะคะ <ๆ S 1> ก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะคะรายละเอียดต่างๆ,ๆางนะคะเกี่ยวกับงานวิจัยของอาจารย์นะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์1 1 5 4นะคะหรือว่าโทร0ูนย์4 8 0 0ก็ได้นะคะอาจารย์หรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้ไหมคะได้ครับวันจันทร์และวันพุธค่ะบ่าย2โมงถึงบ่าย4โมงนะครับ เข้ามาที่อาคาร AIA สํานักงานใหญ่ของเรานะครับชั้นชั้น30ถนนรัชดาพิเศษนะครับก็โทรเข้ามาก่อนนะที่1 1 5 4หาค่ะอาจารย์แล้วถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์่ะคะอาจารย์ถ้าอยากจะเข้ามาวันหยุดอย่างงี้ค่ะมาวันเสาร์ได้ครับเป็นแต่ต้องเป็นเสาร์ที่2ของเดือนนะครับแล้วก็เสาร์ที่4ของเดือนแล้วก็ระหว่างบ่ายโมงถึงบ่าย3าโมงนะครับที่เอสแปนาดชั้นสาม ผมจะนั่งอยู่ที่ศูนย์แนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่นั่นครับค่ะค่ะแล้วนั่นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจะดูแลปัญหาสุขภาพด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลน,นะคะต่อไปค่ะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะซึ่งงานวิจัยของอาจารย์สามารถที่จะดูแลปัญหานี้ได้เช่นเดียวกันนะคะเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ถึงเรื่องของงานวิจัยของอาจารย์ก่อนนะคะว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติ5ชนิดใช่ไหมคะแล้วก็อาหารเสริมไม่ใช่ยาอย่างที่หลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดใช่ไหมคะอาจารย์เรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของงานวิจัยที่เราทำกันมาต่อเนื่องมาสำหรับผมเนี่ย38ปีแล้วะนะฮะเราก็พอมีความพยายามที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้เป็นอาหาร ที่สามารถใช้ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราแล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงก็มีการทดสอบชัดเจนว่าวันที่15แล้วมันจะปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลในคนที่มีภ<ะ>ูมิคุ้มกันไม่สมดุลได้อย่างไรคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลก็จะไปเกิดมีอาการผิดปกติในร่างกายเมื่อเราปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วอาการผิดปกติเหล่านั้นมันก็หายไปเอง<ะ>ด้วยการดูแลของร่างกายของเราเอง ก็เหมือนกับว่าเราทานอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปในร่างกายของเราแบบนั้นนั่นเองใช่ไหมอาหารที่เข้าไปแล้วไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวนะครับให้ปรับคุ้กันในคนที่ไม่สมดุลให้กลับสู่สภาพสมดุลทีนี้เดี๋ยวมาว่าเรื่องของโรคมะเร็งกันนะคะอาจารย์วันนี้อัตราผู้ที่เสียชีวิตปัจจุบันผู้ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเนี่ยชั่วโมงละแปดคนชั่วโมงละแปดคนครับเสียชีวิตใช่ไหมคะใช่ครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะมากขึ้นมากขึ้นค่ะ แล้วมันมะเร็งมันคืออะไรมะเร็งมันก็คือเซลล์ปกติในร่างกายของเราแต่ก็ออกตะก่อนนะแต่ว่ามันมีการถูกกระทุนถูกกระแทกหรือถูกกระตุ้นให้กลายเป็นเซลล์ที่มีความเจริญมากกว่าปกติมันก็ไปเบียดเบียนให้เซลล์ที่เจริญปกติในร่างกายมันขยายตัวเร็วมากมันก็เป็นก้อนที่มันจะไปเบียดบางการทํางานของอวัยวะต่างๆซึ่งในที่สุดก็ทาไปสู่การเจ็บปวดและเสียชีวิตในที่สุดวิธีการดูแลรักษาในปัจจุบันก็คือ เอายาเอาอะไรก็ได้ใส่เข้าไปในร่างกายเพื่อไปจัดการกับเซลล์เหล่านั้น<ฆ>นะฮะโดยอาศัยที่ว่าเซลล์เหล่านี้มันเจริญเร็วก็อาศัยลักษณะที่แตกต่างกันกันกบเซลล์อื่นในร่างกายเป็นตัวพาให้สายาเนี่ยเข้าไปทําง,งานแต่ยาที่เข้าไปมันต้องมีฤทธิ์ต้องมีพิษสูงมากนะ,ะจึงจะสามารถทําลายเซลล์เหล่านี้ได้ในร่างกายของเราไม่เพียงแต่มีเซลล์มะเร็งเท่านั้นที่เจริญเติบโตเร็วเซลล์เม็ดเลือดขาวก็เจริญเติบโตเร็วเ,เซลล์ตามผิวหนัง อย่างเช่นระบบทางเดินอาหารก็จเจริญเติบโตเร็วเซลล์ที่เส้นผมก็จเจริญเติบโตเร็ว,วเพราะระหว่างที่เราใช้ยาเหล่านี้ซึ่งเราได้วาดในเคมีบำบัดเนี่ยนะครับเข้าไปมันก็จะมีผลข้างเคียงการจัดการกับมะเร็งได้ก็จัดการกับเซลล์อื่นที่ไม่ใช่มะเร็งได้เพราะผลข้างเคียงก็เกิดเราเห็นว่าผมก็จะร่วงทานอาหารก็จะไม่ค่อยได้เพราะมีการอักเสบเกิดขึ้นเยอะแยะเลยเมดเลือดขาวก็จะลดนะครับ ยาเคมีบำบัดที่ดีสุดน่าจะเอามาจากอเมริกาแต่ทําไมคนอเมริกันยังตายจำนวนมากเลยตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกคำถามก็คือว่าเคมีบำบัดเป็นวิธีการที่ถูกต้องไหม,มเพราะฉะนั้นก็เกิดความรู้สึกว่ามันต้องมีวิธีอื่นที่จะต้องดีกว่านี้ที่ไปจัดการกับกับมะเร็งนะครับเขาก็บอกว่ามันน่าจะใช้วิธีการทำคุมงสร้างภูมิกันในสมดุลโดยที่เรียกว่าอิมมูโนเทอราพี แล้วเมื่อมีเซล์มะเร็งเกิดขึ้นเราจะจัดการกันยังไงเราก็ต้องไปสร้างภูมิกุ้มกันนะฮะให้มันมากขึ้นซึ่งก็คือไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวซึ่งสามารถทํางานหลั่งสารที่จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพรคาตอีกต่อหนึ่งปลาผมและท่านผู้ชมทุกคนมีเม็ดเลือดขาวภูมิก้กันอยู่ในร่างกายนะครับเม็ดเลือดขาวตะค่านะหรือเม็ดเลือดขาว ที่เราบอก่างทีใช้ชื่อเพราะหน่อยเมล์ขาวพิรชาตเ,เราก็ต้องไปส,สร้างเมลดขาวให้มันหลังสารออกมาซึ่งจะไปกระตุ้นเมลดขาวเพชชคาตให้จัดการกับเซลล์เป็นปกติก็คือเซลล์มะเร็งแล้วมันก็จะไม่จัดการกับเซลล์อื่นเดิมทีคือเซลล์ของร่างกายนะครับมันก็จัดการกับเซลล์ที่คือไปที่ถูกจุดเลย<ช>ที่มีปัญหาใช่ไหมคะอันนี้คือกระบวนการธรรมชาติกระบวนการธรรมชาติที่ ที่ร่างกายของเราจัดการกับกับมะเร็งนะฮะแล้วตั้งแต่ปี2008-2008เราได้ใช้ระบบการสร้างภูมิกันให้สมดุลเพิ่มไมได้ข่าวที่เรียกว่า T helper หนึ่ง T helper 17แล้วก็ T helper 9ในขณะเดียวกันก็ยังมีการกระตุ้นสาร i n t e r l e u k สิบแปองค์ประกอบเหล่านี้มันจะไปกระตุ้นสร้างติดเทอร์โบทำให้ระคายเคือนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็จะสามารถที่จะสาาร้างเม็ดเกับดราวได้แล้วก็ดูแลผู้ที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคนก็จะไม่เชื่อหรอกอ,อะไรกินอาหารกินมะขุนก,นกระดมถือว่างปรั่งบบบกแล้วมันทําให้หายได้ยังไงแต่ถ้าคนเข้าใจวิทยาศาสตร์ที่เราทําเขาจะเข้าใจว่าโอ้เราของเรามันไม่ใช่ที่อาหารที่กินปกติธรรมดานะเรามีการสกัดเอาเฉพาะส่วนที่มันสามารถไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวแล้วให้เม็ดเลือดขาวไปกระตุน้นการหลั่งสาร ซึ่งจะไปทำหน้าที่ติดเทอร์โบเพื่อลาข่าวไปจาชกาการกต่อหนึ่งเราทํางานนี้<ม>แล้วก็ปัจจุบันเนี้<ม>เรามีประสบการณ์เกือบสิบปะะีในการดูแลคนไทยไม่เพียงแต่คนไทย,นะไไทยต่างชาติเราก็ดูแล<ม>ด้วยเราก็จะอดไม่ได้ว่าความภาคภูมิใจของเราความสบายใจของเราเมื่อเราค้นพบเราก็จะน่าจะให้คนอื่นเขาได้รับรู้เราก็เลยไปตั้งสโลแกนนะ งานวิจัยของ o อ e เปอเรชันบินเพิ่มชีวิตให้กับเวลาหมายถึงว่าระยะสุดท้ายของอผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยคุณภาพชีวิตจะแย่มากแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตหรือพูดสั้นๆคือเพิ่มชีวิตให้กับเวลาที่เขาไม่อยู่แล้วเราก็เพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเนรมิตชีวิตใหม่มนะซึ่งหลายๆลายเราก็ทําอย่างนั้นได้นะครับเราจะไม่มีโอกาสได้ประสบผลข้างเคียงใดๆจากอาหารที่เราให้เขาใช้ เพราะอะไรพอเราผิดมาจากสารสกัดมังคุดนาดำถัถ่วเหลืองฝรั่งและบุบบกที่เราประกาศไปเมื่อเร็วๆนี้ะมะเร็งเต้านมผู้ป่วยรายนี้เป็นมะเร็งเต้านมเป็นเวลาเกินกว่าสิปีสิบีวิเศษแต่เขาไม่เข้าไปทําเคมีฉายแสงเนื่องจากว่าญาติโกโหติกาเข้าไปปพรเป็นมะเร็งเหมือนกันะมะเร็งเต้านมด้วยพอเข้าไปปับ๊บไม่กี่เดือนอเสียชีวิต เขาก็เลยไม่ไปแล้วก็ตัดสินใจว่าจะอยู่กับมันจนกระทั่งปีที่สิบจากการที่เต้านมแต่งขึ้นนะเต้านมก็ระเบิดแต่เขาก็ไม่ไปหาหมอนะครับเขาบอกว่าเดนไปก็รู้ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ถูกผ่าแน่นอนเคมีฉายแสงแน่นอนก็เสียชีวิตแน่นอนเขาก็อยู่กับมันแต่ช่วงเนี้ยเขาเดินไม่ได้ต้องใช้คลานแล้วอ่ะ,ะแล้วทานอาหารก็ไม่ได้เพราะว่าไปบกทางเดินเขามัน มันมีมะเร็งไตมาหมดแล้วนะครับคือเหมือนถึงว่าลามลามไปหมดแล้วหมดใช่มถ้ารั่วร่างกายแล้วแล้วก็พร้อมที่จะไปแล้วตามการสัมภาษณ์เขานะพร้อมที่จะไปแล้วแต่บังเอิญเขาไปเห็นการสัมภาษณ์ในช่องมันนี่ชานอนะครับเขาก็มาคุยกับเราจากคลานที่เขาเดินขึ้นบันไดได้สองก้าแล้วร้องพักแล้วในสุดเขาขึ้นบันไดเจ็ดสิบเจ็ดขั้นจากคลานกลายเป็นขึ้นบันไดได้สิบเจ็ดขั้นเนี่ยนะคะเขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วปัจจุบันนี้ ขาก็ไปเที่ยวละนะครับค่า C.A. 153ในคนปกติไม่ควรจะเกิน31.3ของรายนี้อยู่ที่2ี่9ก็คือไม่ถึงไม่ถึงต่ำกว่าเกณฑ์ที่จะเป็นมะเร็งเราก็ใช้ตรงเนี้ไปสร้างภูมิสมดุลเพราะนั้นเราก็ประกาศัม่ประกาศอเมริกันประกาศแคนเซอร์มูลช็อตได้แล้วก็2020 ทำไมไทยแลนด์จะประกาศไม่ได้เพราะฉะนั้น a p p โกซึ่งเป็นชื่อบริษัทเราก็เลยประกาศโครงการ Thailand Cancer Moonshot 2017ปีหน้าเลยปีหน้าเลยทริงๆประกาศตอนนี้ก็ได้เพราะ,ะเรามีข้อมูลอยู่เยอะมากใครก็ตามที่ยังมีปัญหาอยู่นะฮะแล้วก็เริ่มมีปัญหาแล้วก็ไม่อยากไปใช้วิธีที่ที่เขาใช้กันอยู่อยากจะสร้างภูมิทนทุนให้กับร่างกายโดยใช้อาหารก็เข้ามาให้เราดูนะครับ เื่ออยู่ในขายที่เราจะสามารถดูแลเขาได้เนี่ยนะเราก็ใช้เขาใช้ฟรีได้ดูแลสุขภาฟรี6เดือน,นก็เป็นโครงการ Thailand Cancer Moonshot 2017นะฮะแต่ผมทนไม่ไหวอะ 2017, ่ะ2 0 1 7ผมก็เลยชิงประกาศรายกรณีที่คนมะเร็งเต้านมที่อาจารย์เล่าให้ฟังมาสักครู่นี้ใช่ไหมเราจะสามารถรักษาเต้านมไว้ได้ด้วยภูมิสมดุลถ้าหากเราเป็น เริ่มจะมีอาการคล้ายๆกับจะเป็นมะเร็งเต้านมปุ๊บถูกตัดเต้านมแล้วประทาเคมีฉายแสงแม,ม,มันมีความรู้สึกว่ามันมน่าจะมีทางเลือกกว่านี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยนิดว่าเราเน้นตรงเนี้ยเพราะว่าผมเนียผมพูดแล้วผมก็ในใจผมปิตินะ,ะเพราะผมเชื่อว่าผมมีโอกาสจะช่วยคนเหล่านี้ได้นะครับโดยสุรการว่ารักษาเต้าน,นมไว้ได้ด้วยภูมิสมดุลภูมิสมดุลค่ะแต่ทีนี้ในโครงการนี้อาจารย์มีข้อยกเว้นไหมคะว่า ต้องไม่ทําเคมีบําบัดมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ครับะะก็คือว่าสําหรับคนที่ตัดสินใจแล้วไม่อยากไปใช้วิธีเหล่านั้นเราจะไม่ชักจูงนะคุณอยากจะทําก็ถามไปนะ,ะเพราะว่าเราชักจูงก็ผิดนะ,ะถ้าเขากลัวเองแล้วก็พยายามหาวิธีอื่นก็ก็หันมาหาเราค,ครับเราก็จะขอข้อมูลที่การตรวจสอบของหมอนะครวิเคราะห์ทั้งหลายแหลของของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญขอมาดูนะครับ แล้วถ้าหาว่าเข้าอยู่ในขายที่เราจะดูแลได้นะะเราก็จะรับเข้าเป็นโครงการของเราเอาจารย์รับทั้งหมดกี่คนคะอตอนนี้ อีกสิบกว่าคนเต็มเต็มหรือยังคะอาจารย์ยังครับกำลังจะเต็มดี๋ยวรวดใกล้จะเต็มแล้วนะคะก็คุณผู้ชมท่านไหนที่ฟังแล้วมีข้อสงสัยนะคะอยากจะสอบถามคําถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่หมายเลขสายด่วนนะคะ1 1 5 4หนะคะหรือว่าโทร0 2 6 4 6 4 8 0 0นะคะเราก็จะจัดให้พบนะครับผมจะอยู่ที่อาคาร AIA นี่ครับพบกับผู้ที่ต้องการมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทุกวันจันทร์และวันพุธเวลาบ่ายสถึงบ่ายสโดยมีแพทย์หญิงซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่กับเราด้วยเราจะช่วยให้คำปรึกษาเ่านั้นเยอะก็มีเกษตรกรร่วมด้วยค่ะนที่เข้ามาทำปรึกษานี่ไม่เสียตังค์ครับไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรีด้วยะนะคะอาจารย์โอเคทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาบ่ายสถึงสี่โมงเย็นะนะคะ ราวนี้คิวมันก็อาจจะยาวหน่อยนะคะโทรเข้ามาก่อนก็ดีโทรเข้ามาแจ <ๆ S 2> <ด>้งโทรที่1150 1154นะคะหรือว่า026464800นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ริยจิตราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ